ที่ฌาปนกิจเนี่ยมันไม่ใหญ่จุได้ประมาณแค่ประมาณ100เท่านั้น จึงได้จำกัดเอาไว้สำหรับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดสนิทจริงๆประมาณ100คนโดยคำเชิญของเจ้าภาพ ที่บรรจุนะครับเราเรียกว่าบรรจุอัฐิของคุณแตงโมหลังจากที่มีการผ่านการฌาปนกิจแล้วเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะครับเป็นสไตล์ที่ทันสมัยมากแล้วก็คุณแม่ พนิดาก็ชอบด้วยนะครับในลายอันนี้และถือว่าเหมาะกับแตงโมซึ่งเป็นคนลักษณะสมัยใหม่อยู่แล้ว อันนี้จะมีอยู่2ใบใบหนึ่งใบใหญ่ใบหนึ่งใบเล็ก ใบใหญ่นี้ก็จะบรรจุอัฐิของคุณแตงโมแล้วเอาไว้บรรจุไว้ที่เราเรียกว่าที่เดียวกับคุณพ่อโสพลที่เราบรรจุไว้ในการเผาครั้งก่อนนั้นเช่นเดียวกันแต่คุณแม่จะมีอีกผอบหนึ่งเลยว่าอีกโกดเล็กกว่านี้เก็บไว้ที่บ้านคุณแม่ครับ